ขอกราบสวัสดีเช้าวันจันทร์ครับเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านครับไม่เช้าแล้วนะครับตอนนี้เก้า เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วครับจะเที่ยงอยู่แล้วนะ โอ้โหเห็นเขาบอกว่าวันนี้นะครับมีกล่องฟรีให้นะครับผมเป็นกล่องฟรีประจำวันนะครับเขาบอกว่าให้ลองกดดูนะจะมีของแบบสุ่มนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ากล่องเนี่ยผมจะสุ่มได้อะไรนะลองดูนะครับเขาเริ่มกันวันนี้หรือเปล่าครับนี่แหละครับ กล่องฟรีประจำวันคืออันนี้ใช่ไหมครับเราก็ได้บอลแล้วก็ ยารักษาแผลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบนะครับเขาบอกว่าอย่าเพิ่งรับนะ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับเรามาดูกันว่าเจ้ากล่องใบนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเอาละครับแต่ว่า ตอนนี้ครับ เราจะไปดูก่อนว่าเรามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะก็อยู่ที่ที่ทำงานนะครับวันนี้ มีกล่องอีเวนต์มาให้ครับ อ๋อยังเต็มอยู่นะเดี๋ยวค่อยกดนะครับผม Daily Free นี่นะครับผมยังงงอยู่เลยว่ามันเป็นกล่องสุ่มจริงเหรอไหนลองกดดูอีกทีก็เป็นเหมือนเดิมนะเขาบอกว่าให้รอช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับลองมากดดูอีกรอบของอาจจะเปลี่ยนนะ เออไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่จริงประการใดนะครับเพื่อนๆลองไปกดดูกันนะว่าได้อะไรกันนะครับของผมก็ได้แค่ลูกบอลนะเออนะครับบางคนได้ขนมปังได้ บัตรเปลี่ยน ท่านะเออนะครับบัตรเปลี่ยนท่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆในกลุ่มเขาส่งมานะ เออแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ ของผมกดดูแล้วได้แต่ลูกบอลนะครับกับยาเนี่ยนะครับ <laughs> โอ้ จะโดนแกงหรือเปล่าไม่ทราบครับแต่คนอื่นเขาได้กันจริงๆนะเออนะครับเพื่อนๆครับ คนอื่นเขาได้กันจริงๆนะครับแบบเอ่อโพสต์กันให้เห็นอยู่ในกลุ่มเลยนะครับผม ได้ อะไรทั้งหลายอย่างนะเออนะครับผมเปิดดูไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ อ่าโดน ลิขสิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะไม่มีอะไรทำนะครับอ้าวมี mission ที่ยังไม่ผ่านนะครับ Power Up Pokemon ห้าคันเดินสองกิโลเดินไม่ครบแล้วครับผม สามวันหมดเดินไปสามร้อยเมตรเองครับ จับ Shadow Pokemon หนึ่งตัวนะเอาง่ายๆก่อนละครับถ่ายภาพโปเกมอนป่านะครับเพื่อนๆบางคนยังงงอยู่เลยนะครับถ่ายภาพโปเกมอนป่ายังไงเนี่ยครับก็จับนี่นะครับอ่ะ เอาหนอนก็ได้นะ จับหนอนขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็กดข้างบนนี่นะครับผม ข้างบนนี่นะครับนี่ผมวงสีน้ำเงินให้นะครับผม กดถ่ายภาพตรงนี้นะครับ นะแล้วก็มากดถ่ายภาพนะครับผมกดเลยนะครับผม ตึง บันทึกด้วยนะครับ นี่นะครับอย่าลืมบันทึกครับ หลักใหญ่ๆก็คือต้องบันทึกมันเนี่ยนะครับผมลงไปด้วยนะครับนี่ครับครั้งที่หนึ่งนะครับผม ถ่ายภาพนะครับ ครั้งที่สองกดบันทึกนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพครั้งที่สามนะครับ ผมต้องกดสามครั้งเนี่ยครับ quest ผ่านเรียบร้อยแล้วนะ เออนะครับก็ค่อยกดออกไปนะครับผม ถ่ายภาพแบบนี้จะไม่มีอ่าเจ้าตัวมันชื่ออะไรแล้วผมลืมชื่อนะครับ จะไม่มีเจ้าตัวไอ้ตัวนั้นขึ้นมาให้นะมันชื่ออะไรวะ <laughs> เนี่ยครับเออโดเบิลเนี่ยครับ เจ้าโดเบิลนี่จะไม่ขึ้นมาให้นะครับ เจ้าโดเบิลนี่ต้องกด ถ่ายจากในนี้นะครับเนี่ยครับถ่ายจากตรงนี้เลยนะครับเขาถึงจะขึ้นให้นะครับเนี่ยเดี๋ยวลองกดให้ดูนะ นี่นะครับ มันถึงจะมานะ ต้องกดอย่างนี้นะ มันถึงจะมานะครับ แต่กดแบบเมื่อกี้นี้เป็นกดแบบถ่ายโปเกมอนป่านะครับผม อ่านะครับผมก็จะทำให้เราผ่าน quest เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับผจญภัยในเกาะอูราอูรานะครับขออนุญาตรับสักทั้งสามตัวเลยนะครับ ว่าจะ มีอะไรให้เราหรือเปล่านะ ให้กดอันนี้ก่อนนะอ้าว นาโซโนคุสะก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บ อ่า candy ไปด้วยแล้วกันนะ โอ้โหวันนี้ครับ จะเที่ยงอยู่แล้วครับ โอ้ ก็แวะเวียนเข้ามาทักทายนะครับผมใครที่ดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ก็คือ skin ไทยนะครับ skin ประกัดของไอรินะครับวีรมัสยานะครับผมก็มาขอชิ้นส่วนได้นะครับผมน่าจะขอได้แค่สองชิ้นนะครับ ต่อ ไอ ดี ของท่านเองนะครับ น่าจะได้แค่สองชิ้นนะครับ ใครที่ยังเหลือสองชิ้นยังไม่ครบก็มาขอได้นะครับผมผมมีทุกชิ้นนะ เอาละครับเจ้าลูกวอลนัทเนี่ยนะครับ ผ่าน quest ไปอีกหนึ่ง quest ด้วยนะครับ ที่เปิดเปิด quest ให้เพื่อนๆรับชมนี่ไม่มีอะไรนะครับ จะให้เพื่อนๆดูว่า เราจะเจอตัวพิเศษหรือเปล่านะครับเผื่อมีอะไรเป็นตัวพิเศษมานะครับ ก็จะได้ลุ้นๆกันสนุกๆนะอ่าไม่มีอะไรนะครับผม ฮิมานัทครับ ก็ยังไม่เจอ shiny สักตัวเลยนะครับทั้งสามตัวที่เปิดมาใน quest นะครับ ส่วนมากใน quest จะได้ลุ้นพอสมควรเลยนะครับ ก็หลายๆคนเปิดได้ shiny เปิดได้ ไอ วี ร้อยกันซะเยอะนะ จริงๆค่อนข้างจะเยอะกว่า จับทั่วๆไปด้วยนะครับ จับทั่วๆไปก็อาจจะหายากหน่อยนะ ผมว่านะครับ ผมว่านะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ครับก็รับของไปครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อ๋อด็อกเตอร์มาต่อครับมีอะไรเพิ่มไหมไม่น่าจะมีนะครับผม อืมไม่น่าจะมีแล้วนะครับ นี่ก็ได้แค่บอลนะเดินอีกหนึ่งกิโลเมตรรอต่อไปครับชนะการตีบอสอีกห้าครั้งก็รอต่อไปดูสิครับมีบอสอะไรบ้างตอนนี้ โอ้โหมีโครนครับแล้วก็มีไข่เต็มไปหมดเลยครับผม มีไข่ห้าดาวนะครับใกล้จะเกิดแล้วด้วยนะครับ ก็คงยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้นะ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวแอบไปดูกล่องอีกสักรอบนึงครับ ตึ้งเหมือนเดิมครับ ก็ได้บอลสามบอลกับยารักษาแผลหนึ่งอันนะครับผม ก็เห็นเขาบอกว่าสุ่มนะ ไม่รู้ว่าสุ่มได้ไม่ได้อย่างไรไม่ทราบครับ เอาละครับนี่ครับหมุนเสา <laughs> ได้ของเยอะเลยนะครับ ได้ทั้งสี่ชิ้นนะ ผมสามารถที่จะ มันอัพไม่ได้ด้วยนะเสานี้นะ ถ้าอัพได้นี่โอ้โห ผมจะนั่งอัพทั้งวันเลยครับ <laughs> ในเสานี้แหละครับ อัพได้หรือเปล่าดูซิ ก็อัพไม่ได้อยู่ดีครับ แต่พวกพวก อ่ายิมเนี่ยนะครับ อัพได้นะ ยิมนี่เขาก็จะให้อัพได้นะครับผม แต่ต้องดูด้วยว่าเป็นยิมไหนนะ น่าจะเป็นยิมที่เราน่าจะเคยตีเคยทำเป็นยิมทองหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ มันจะมียิมที่ผม เล่นบ่อยๆอยู่นะครับ ก็จะให้อัพได้นะ ยังคงอัพไม่ได้ครับ น่าจะต้องเข้าใกล้ๆก่อนนะครับผม โอ้โห เอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ไม่มีอะไรนะครับ แวะมาทักทายนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะมาวิวัฒนาการร่างเจ้านุยโคกุมะนะครับ ซึ่งผมเทรดมาแล้วนะครับ ได้เจ้าตัว ไอ วี นะครับ เก้าสิบ ได้นะตัวนี้ น่าจะ ไอ วี เก้าสิบ ได้ครับ แล้วก็เป็น Lucky Pokemon ด้วยนะครับ แต่ candy ยังไม่ถึงนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า candy ไม่ถึงนี่ทำยังไงดีนะครับ <laughs> ตอนนี้หาจับไม่ได้ด้วยแล้วนะครับ ไอ ดี หลักครับมี shiny หนึ่งตัวเองนะครับผม หนึ่งตัวเองครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีให้จับอีกหรือเปล่าเมื่อไหร่นะครับผม แต่ว่าสำหรับเช้าวันนี้นะครับ วันจันทร์เปิดงานมาขออนุญาตทักทายเพื่อนๆก่อนด้วยคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม